สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาเล่านิทานเซนเรื่องหนึ่งนะครับมีชื่อเรื่องว่ายอดซามูไรเรื่องราวนี้นะครับก็เกิดขึ้นในญี่ปุ่นสมัยโบราณนะครับก็คือว่าในตอนนั้นน่ะมีซามูไรอยู่คนหนึ่งนะครับและเขาก็มีลูกชายอยู่สามคนนะครับเมื่อเขาแก่ตัวลงมาเนี่ยมันก็จะต้องถึงเวลานะครับที่เขาจะต้องยกตำแหน่งเนี่ยนะครับให้กับผู้สืบทอดโดยเขาก็ต้องคิดอุบายนะครับว่าเอ๊ะฉันจะใช้วิธีการอะไรทดสอบลูกชายทั้งสามคนดีนะครับเพราะว่าเขาก็รักลูกชายทั้งสามคนพอๆกันนะครับเพียงแต่ว่าตามกฎของประจำตระกูลนะครับ ผู้สืบทอดนะครับมันมีได้คนเดียว อยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาก็คิดอุบายได้นะครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับบริบทนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยจะแง้มนะครับทำประตูมันแง้มได้นิดนึงนะครับแล้วก็เอา เนี่ยครับหมอน วางไว้ข้างบนนะครับเมื่อลูกชายเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ หมอนเนี่ยมันจะหล่นลงไปบนหัวของลูกชายและเขาจะดูปฏิกิริยานะครับก็เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับมันก็จะคล้ายๆกับไอ้พวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดเราดูดีๆนะมันจะมีนะครับเห็นไหมครับ ไอ้อาจารย์เนี่ยเปิดเข้าไปนะครับก็จะมีเนี่ยแปรงลบกระดานลงบนหัวของอาจารย์นะครับมันเป็นการแกล้งอาจารย์แต่ว่าใน การ์ตูนของญี่ปุ่นเนี่ย อาจารย์มักจะเก่งนะครับแล้วก็ปัดได้หมดนะครับอันนี้ก็คือหลักการเดียวกันนะครับผมโอเคครับเมื่อเขาคิดได้งั้นน่ะเขาก็เรียกลูกชายทั้งสามคนมาว่า อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะ พวกเจ้าทั้งสามคนเนี่ยช่วยเข้าไปที่ห้องของพ่อหน่อยนะเพียงแต่ว่าต้องเข้ามาทีละคนนะเมื่อพ่อเรียกเจ้าจงเข้ามา โอเคครับเมื่อลูกชายได้ยินอย่างนั้นก็ รับคำนะครับแล้วเขาก็ไปนั่งรออยู่ข้างในนะครับโดยวางนะครับหมอนไว้ข้างบนแล้วก็เปิดประตูไว้แง้มนิดนึงนะครับไปแง้มนิดนึง เพื่อให้หมอนมันหล่นลงมาได้ โอเคครับเมื่อลูกชายคนแรกมาถึงนะครับ ลูกชายคนแรกสังเกตนะครับไอ้ตรงแง้มตรงประตูเนี่ยเฮ้ยทำไมประตูมันแง้มนะครับแล้ว ไม่ได้ปิดสนิทนะครับแล้วเขาก็สังเกตดูข้างบนอ๋อมันมีหมอนอยู่เขาก็เอามือไปหยิบหมอนก่อนนะครับแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วก็ ยื่น หมอนให้กับคนที่เป็นพ่อนะครับคนที่เป็นพ่อก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่า อ่ะเจ้าจงเอาหมอนเนี่ยไปไว้ที่เดิมแล้วก็ไปนั่งรอข้างๆจากนั้นนะครับลูกชายคนที่สองเข้ามา เขาไม่ทันได้สังเกตนะครับว่าประตูมันแง้มอยู่นิดหนึ่งเมื่อเขาเปิดเข้ามาปุ๊บหมอนมันก็หล่นลงมาครับเขาก็ นะครับหยิบหมอนนะครับก่อนที่จะถูกหัวนะครับแล้วก็ยื่นให้กับคนที่เป็นพ่อนะครับ คนที่เป็นพ่อบอกว่า อืม ทำได้ดีเจ้าจงเอาเนี่ย ไปไว้ที่เดิมนะหมอนวางไว้ที่เดิมแล้วก็ ไปนั่งรออยู่ข้างๆ คราวนี้นะครับลูกชายคนเล็กเข้ามาลูกชายคนเล็กนะครับก็ไม่ทันได้สังเกตอะว่าเฮ้ยมันมีแง้มอยู่เมื่อเขาเปิดเข้ามาปุ๊บหมอนก็หล่นลงมานะครับ เขาก็ใช้ ดาบที่คั่นอยู่ติดตัวนะครับพกไว้ฟันหมอนขาดนะครับ จากนั้นก็เอาหมอนยื่นให้กับคนที่เป็นพ่อนะครับ แล้วคนเป็นพ่อบอกว่าข้ารู้แล้วล่ะใครคือผู้สืบทอด โอเคครับถึงตอนนี้ ให้ทายนะครับว่า ใครเป็นผู้สืบทอดนะครับเพราะพอพี่เล่าไปถึงตรงนี้นะครับหลายคนนะครับก็จะมักจะทายว่าเป็นคนที่สามนะครับคือผู้สืบทอดนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับลองมาฟังความเฉลยนะครับของคนที่เป็นพ่อนะครับว่าเขามองยังไงนะครับเขาบอกว่า ลูกชายคนแรกเนี่ยคือคนที่ใช้ ดาบได้ไวดังใจ ลูกชายคนที่สองนะครับคือคนที่ใช้มือได้ไว แต่ลูกชายคนที่หนึ่งนะครับคือคนที่ใช้สติปัญญาได้ไวดังนั้นผู้สืบทอดที่แท้จริงก็คือลูกชายคนที่หนึ่ง และก็พ่อนะครับก็เลยยกตำแหน่งนี้นะครับให้กับลูกชายคนที่หนึ่งหรือลูกชายคนโตนะครับให้กลายเป็นผู้รับช่วงของตระกูลต่อไป เห็นไหมครับว่า ถ้าเราดูจริงๆนะครับเฮ้ยทำไมคนที่เป็นซามูไรอ่ะเขาไม่เลือกคนที่ใช้ดาบเก่งอ่ะ เฮ้ยไม่ใช้คนที่รับมือไวล่ะไอ้ลูกชายคนแรกไม่ได้โชว์ skill ทักษะอะไรในการใช้ความสามารถทางด้านร่างกายนะครับแต่ว่าใช้สติปัญญาเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆนะครับว่าการอยู่ดงของตระกูลเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยสติปัญญาครับแล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเราอยู่ได้ด้วยสติปัญญานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับคุณไม่ได้ใช้สติปัญญานะครับใช้แต่อารมณ์นะครับหรือว่าการตอบสนองโดยเบื้องต้นนะครับโดยไม่มีการใคร่ครวญหรือว่าวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาครับการใช้ความรุนแรงก็จะเกิดนะครับเห็นไหมครับลูกชายคนที่สองคนที่สามครับเห็นประตูแง้มนะครับก็แง้มออกมาเลยสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมานะครับคือปุ๊บหมอนก็ลงมาปุ๊บแล้วเขาก็แก้นะครับโดยการ ใช้มือนะครับหรือใช้ดาบซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาหลังที่ปัญหาเกิดก่อนนะครับแต่ว่าลูกชายคนแรกนะครับเห็นปุ๊บอ๋อมันแง้มอยู่เฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เห็นหมอนนะครับมันเป็นการแก้ ปัญหานะครับที่เกิดก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการแสดงถึงสติปัญญาที่สูงกว่านะครับและรวมถึงนะครับมันสามารถทำให้วงตระกูลผ่านไปได้นะครับจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงเป็นหลักนะครับเพราะว่าแม้แต่ใน ของจีนนะครับของตำราซุนวูนะครับก็ยังเขียนไว้เลยนะครับว่าการแก้ปัญหาโดยการไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ย หรือว่าใช้สงครามเนี่ยถือว่าเป็นยอดแห่งสงครามนะครับก็คือว่าเป็นยอดฝีมือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถรบโดยไม่รบและสามารถชนะได้เนี่ยคือสุดยอดของการรบนะครับเพราะว่ามันก็จะมีวิธีการต่างๆนะครับในการ ชนะในการรบนะครับอาจจะเป็นการเจรจานะครับหรือว่าการส่งไส้ศึกไปนะครับหรือว่าการเป็นการบีบคั้นนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งแพ้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังนะครับโอเคครับเพียงเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์ไปนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับผมและก็สามารถนะครับฟังคลิปนี้ประโยชน์ประโยชน์เนี่ยนิทานมีประโยชน์อย่างนี้ได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวพี่อันจะลงไว้ทุกวันนะครับดังนั้นก็อย่าลืม subscribe นะครับเพื่อว่าฟังนิทานที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมโอเคครับเพื่อเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม